ใครที่ยังไม่รู้ว่าแม่ริมเขามีแหล่งกินเที่ยวช็อปแล้วนะ ต้องที่นี่เลยเกรียงไกรมหามิตรมีครบจบที่เดียว แถมพื้นที่จอดรถของเขาก็กว้างมากๆ นอกจากนี้ทุกวันเสาร์ของทุกเดือนนะคะ ยังมีกิจกรรมผักหลังบ้าน ที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เลือกซื้อผักปลอดสารพิษค่ะ จากชาวบ้านในชุมชนแม่ริมโดยตรงด้วยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าได้ทั้งผักและผลไม้ที่สดและราคาถูก และด้านในของกาดเกรียงไกรมหามิตรนะคะ ก็ยังมีร้านอาหารอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเหนือรสชาติต้นตำรับหรือจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสดใหม่ทุกเมนู และยังมีร้านขนมและของหวานแสนอร่อยด้วยนะ และร้านคาเฟ่สุดชิลสไตล์ญี่ปุ่น ป้ายยาคือบ๊วยโซดาของที่นี่คือต้องลองอ่ะ ชิลๆไปพร้อมกับกิจกรรมระบายสี และห้ามพลาดเลยนะคะ กับกิจกรรมเวิร์กช็อป ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นการร้อยลูกปัดใส่พวงกุญแจค่ะ และนี่จะเป็นกิจกรรมผักดองสามรส สามารถเลือกผักที่เราชอบนำมาดองในขวดโหลได้เลยค่ะ และต่อไปจะเป็นการดองกิมจินะคะ ซึ่งกระเทียมดองเนี่ยจะเป็นสูตรของเกรียงไกรเลยนะ หลังจากที่เลือกผักที่ชอบเสร็จแล้วก็เติมซอสลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วนำมาดองใส่ในขวดแก้วแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างมือตรงนี้ได้เลยนะคะ อยู่ไกลและสะดวกมาก และนอกจากนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีโซนของฝากให้ด้วยค่ะ มีให้เลือกเยอะแบบเยอะขนาดเลยเจ้า ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นงานคราฟต์ค่ะ เป็นงานที่ทำด้วยมืออย่างประณีตและสวยงามมาก และแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์และความสวยงามในตัวเลยนะคะ โซนนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยเด้อ ไม่ว่าจะเป็นงาน handmade งานตกแต่ง ดี ไอ วาย งานจักสานงานเย็บปักถักร้อย หรือจะเป็นงานไม้ต่างๆ ก็มีนะคะ และยังมีให้เช่าชุดญี่ปุ่นให้ไปถ่ายรูปสวยๆ และนี่ก็เป็นชุดแมวคือน่ารักมากอ่ะทุกคน และเขาก็ยังมีสวนเด็กเล่นให้ด้วยนะ และยังมีจุดนั่งชมวิวเยอะเลยค่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่ครบวงจรไม่ว่าจะมากินมาเที่ยวหรือมาช็อปต้องที่เกรียงไกรมหามิตรเด้อ